<laughs>
เอ้ยมาอีกมาอีกมาอีกเฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
อ้ายจัดสุดจัด เฮ้ยจัดวะ
perk ซื้อก็น่าเกลียดอยู่ไอถอนโทเทมแล้วปั่นเร็ว ทั้งเกมอ่ะ
อ๋อก็ดีครับดีแต่ว่ามันต้องแลกมากับว่าคือคุณก็ต้องแบบว่าต้องเนียนทั้งเกมเหมือนกัน
ใช่ โอ้ยหมอกระใสเนี่ยนะแอบปั่นแล้วก็แอบไปอะ
ใช่ใช่ใช่เหมาะมากเหมาะมาก แล้วคือ perk หน้าเอ้ย patch หน้าคือ perk แบบว่าโดน nerf แบบโคตรๆอ่ะไอ้พวก perk แบบ meta
ใช่ฆาตกรก็โดนเดินเหมือนกัน perk อะดิเจียน
มีเจียน perk อะไรวะโดน nerf เดี๋ยวก่อน
มันอ้า
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไอสัตว์หมายถึงผีที่มันเป็น Legion โอ้ย วิ่งช้าปะ
อืม
ตอนมันกดชิ่งอะช้าไหม
โอ้เพื่อนเพื่อนกับผมอยู่ด้วยกันอะปั่นเครื่องด้วยกันสองคนอะ
โอเค รู้เรื่อง ผมช่วย late game ได้ละ
มันจะรอชิงห้าหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันไล่เพื่อนนี่ไล่เพื่อนยาวเลยผมตอนนี้ถ้านับบ้านเล็กเป็นกลางก็คือตอนนี้ผมอยู่ซ้ายล่าง
โอ้โห หัวหมู หัวหมูลูน
ชิบหายเออรูนว่ะ
เรียบร้อยเครื่องปั่นเหลือสุดแล้วมั้ง
อะไร โดนสองตาไปดีหนุ่ม เข้าเรื่องอยู่นะเมื่อกี้ ช่วยอย่างสวย ปล่อยให้เพื่อนเล่นเลย ต้องปั่นไฟละ เพราะมันมีรูนเนาะ
ลุนน่าจะอยู่ บ้านเล็กไม่ก็
ใช่เลยครับผมปั่นขวากลางอยู่
โซนนู้น เชื่อว่ามันมาหาผมแล้ววะ
ไปหาเลยเหรอ
โอ้ แม่ง
เรียบร้อยกูโดนชิ่งไอ้เหี้ย โดนปะวะ
ไม่ต้องปั่นแล้ววันเนี้ย
ไม่โดน
โอเค
เมื่อกี้ชิ่งแล้วก็แบบว่าก็ทำตามสไตล์ปกติเลยนะ
โอ้ชิต โอ้ไม่ทางเดียวกัน โอ้
หลอกตู้เหรอ
อืม เพื่อนเดี๋ยวไว้เอ้ย มันไปอุ้ม อุ้มอุ้มลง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 ถึงบอกว่า อยากเชื่อเลยแบบ มีกระต่ายปะเนี่ย ไม่มี
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้
ทั้งวันอะไรเงี้ยทั้งวันละทั้งวันละ
เออไอ้เหี้ยเรียบร้อยยังไม่ได้แขวนเลย
โอเคไล่ผมอยู่ จุกเด็กปะ จุกเด็กตรงเรือ
ใช่เหรอ
ใช่ จุกเด็ก <laughs> อิสจุกเด็ก อุ้ย
เดินเร็วแล้ว
บาลัดขึ้นแล้ว
ขึ้นดิ
อุ้ยยังก่อนนะน้อง
เกินไปเกินไปหนุ่มเกินไปหนุ่ม
อุ้ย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 
เล่นไหนอ่ะ
เล่นบ้านใหญ่ไงตรงหน้าต่างอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วไล่เพื่อนอยู่
เอื้อกแต่ลงเนี่ย รอรอเลยรอเลย อุ้ยแล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตานี้ไม่ได้
โอ้ยบอด ข้างบน
เฮ้ยเพื่อนคนนี้เจ๋งเอาองศาคณาญาตมา
เห็นเนาะ
ใช่ใช่ เคยเห็นเฮ้ยมันเฝ้าเหรอ
ใช่ มันโซนอยู่มันวิ่งแบบรอบๆตัวไง
เฮ้ยเห็น
เอ้ยเชี่ยเอ้ยได้ทันยังเนี่ยทันแล้วเนี่ย
ทัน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 
วีบโลกใช่ป่ะโอเค
เฮ้ย
เอ้ยตายยากตายยากเอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
หัวไม้ สวยเพื่อน
สวย
กูฉีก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 
โอเค
ไล่ผมไล่ผมไล่ผมแทงได้ไหม เฮ้ยไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ได้ safe zone ได้ safe zone
แมป
เออเมื่อกี้มันย่อไงผมก็เลยเรียกมันไอ้ย่อ
โอเค อุ้ยปั่น เฮ้ยให้เพื่อนไปช่วยดีกว่า
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มันคงโกรธอ่ะไอ้เหี้ยกูดูทรงละน่าจะโกรธกูแล้วคนแรก
เชี่ยมันชิ่งเหรอ
มาเหรอใช่เหรอ
เชี่ยมันชิ่ง เว้ยแล้วเอ้ยอันตีหมดก่อนอันตีหมดก่อน
ไอ้ยคนเล่นตัวไหนอ่ะ
หึเนี่ยไงเนี่ย
อ๋อเนี่ย เอาเมื่อกี้ตอนที่ผมช่วยจากด้านบนนี่คือคุณล้มเหรออ้าวผมนึกว่าเพื่อนอีกคนนั้นอ่ะ ผมนึกว่าคุณเล่นเม็ก
เปล่าเปล่าเปล่า เอาตีใครวะนะเอา
อ๋อ
มันเป็นรูนมึงจะทึบขึ้นทำไมมึงบ้าปะเนี่ยโอ้ยมึงได้เป็นปะเนี่ย <laughs> มันมีรูนอยู่แม่งเดินไปที่เครื่องจะไปทึบเครื่อง
เฮ้ยชิงไอ้สัตว์เหี้ยละ
โดนว่ะ เอา
โอ้ อ้าวมันจะเล่นเหรอ
มันแพ้ใส่แล้วอะ มันขู่
มันอยากได้
ใช่มันขู่แล้ว
ชั้นล่างชั้นบนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยใจเย็นชัดที่เดิมอะที่เดิมอะ
เข้ามาเลยแทงให้ ไล่ผมแน่เลย
ไม่หาใครไม่รู้
อะไรอะมันรู้พี่ไปเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
เอาเอา
ไอชีนี่หลอน
หลอนเฉย
ทั้งวันอะ
เด็ก เอ้ยเดี๋ยวมันโซนเครื่องมาเนี่ย โซนเปล่าวะไม่รู้อะ บ้านใหญ่มันมีเครื่องเดียวนี่
ทั้งวัน
จะโซนอะไรวะ
ทั้งวันอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยทั้งวันอ่ะ จุกเด็กอ่ะโอ้จุกอย่างคุยเลยอ่ะเหี้ย โอ้โห โอ้เรียบร้อยปั่นเสร็จด้วย
กูร้อนเลยบอกเลยอะ
อุ้ยโคตรร้อนอ่ะอุ้ยแม่งชิง เอาแม่งโดดเลย แม่งโดดตามเลยอ่ะ ชิงป่าวะ ไม่ชิงแห่ เฮ้ย หรือเปล่าเฮ้ยไม่
ทิ้งนะทิ้งนะทิ้งนะ
ชิงชิงชิง โอ้ชิงโคตรไกลอ่ะเฮ้ยแต่เครื่องผมจะเสร็จแล้วว่ะพี่เฮ้ย
ชิงไหม
มาได้ไหมมาได้ไหมช่วยได้ไหม
โอเค
มาเลยหนุ่มมาเลยหนุ่มมาเลยหนุ่ม โคตรอย่างสุดจัดไอ้เหี้ย
มันควรจะโดน nerf ไปตรงเนี้ยไอ้ยมันควรจะเป็นหน้าต่างเดียวพอไว้ย แค่บ้านเล็กนี่ก็โกงแล้วนะเจอเหลี่ยมนี้เข้าไป
ร้อยเลย เปิดประตูเลยนะ
เปิดเลยกำลังฮิวอยู่
ผมไม่รอละเพราะว่าผมจะได้ใช้ perk สุดท้ายของผม
เอ้ย มีไหนวะน่ะ
บ้านใหญ่นะครับ
ตรงไหนมันใหญ่วะน่ะ
ประตูบ้านใหญ่ไง กลางเลยอ่ะกลาง
เชี่ยเอ้ยเพื่อนลากมา โอ้
โดนล่าเหรอ
เพื่อนมันลากใส่เชี่ย
โนวันปะวะ
มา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 
ไม่ใช่ไหม
ที่เดิมที่เดิม
อ๋อเรียบร้อยเลยมึงนี้
เชี่ย แล้วใครเปิดประตูวะน่ะ
ผมเปิดไว้
ผม ทิ้งไปประตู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 
มันน่าจะไล่มั้ง
ชิง
ชิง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 
โอ้ฮิว99%แล้วแม่งเพื่อนแม่งลากใส่โอ้
เร็วเร็วรีวิวให้ร้อยไปเลยมันทวงอยู่ อะไรวะแม่งไล่ออกเฉยเลย โคตรอย่างสุดจัด <laughs> เฮ้ยท่ออยู่ข้างล่างนี่เอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวจะลองวัดใจกับมันอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยมาอีกมาอีกมาอีกเฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
อย่างสุดจัด เฮ้ยดัดวะ เฮ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวตามไปดู เฮียโคตรคุยอ่ะ ว่าจะไปเล่นยังไงวะเนี่ยเอ้า
เอ้า
อ๋อมันได้ยินเสียงท่อมันปิดท่อก่อน
มันเพิ่งรู้ตัวว่าได้ยินเสียงท่อ
แล้วมันยังไงอ่ะก็แค่นั้นอ่ะ
อืม
แล้วมันยังไงอะถามหน่อย ถึงเยอะแล้ว โอ้โหโอ้โหไอ้นี่ด้วย วิ่งชิงละ <laughs> อย่างสุดอะ
ด่านอะไรวะจำชื่อด่านเลย
เปิดเพลงเหี้ยนี่แล้วเล่นเกมไปด้วยกูจะเศร้า
มา
ไม่ดิมันต้องเปิดเพลงมันๆเดี๋ยว มาหนุ่ม
โอ้โหเหี้ยเจอทุกเกมนี่มีแต่รูนหมดเลย
อ่ะไม่
ด็อกเตอร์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 
มีออกตู้แล้วเรา เข้าตู้ ไม่โดน
โอเคไล่ผม
โอเคครับ มีรูนอ๋อที่คุณบอกเนาะ ลืม
ใช่ หลอกไฟด้วยวะ
อ้าวสมอหมอนี่ไม่ธรรมดา
เชื่อทำไมวะเนี่ย เชื่อแบนโอ้โหจัดเต็มเลยออนมันอะ
เต็มเลยเหรอ
ใช่ไอออนแดง
รู้เรื่อง ปั่นได้50แล้วครับ ผมปั่นอยู่ซ้ายกลางนะ
มันแบบ โอ้โหเชื่อวิ่งติด
มาเลยขวาล่าง
เชื่อเลย เอามันหลงเอามันหลง
ไม่ต้องห่วงจะหนึ่งเครื่องแล้ว
เจอโทเทมไฟแล้ว
เอาเครื่องก่อน
ทิ้งว่ะมันทิ้งมันทิ้ง
ทำเครื่องได้ไหม
เจอโทเทมไฟแล้วเดี๋ยวไปถอน
ไม่เอา
กลับ
หวงกลับ
ของโทเทมไฟไง ที่นี่ช็อตเป็นนะเนี่ย
ต้องหลบช็อตนะได้กันนะ
ยัดเลยเนี่ย
ผมรอตู้ตู้ข้างหลัง
เข้ายังอ่ะ
ได้แล้วเข้าแล้ว
โอเค เชื่อทันไหมวะ
เออ
รอเป็นอุ้มรอเป็นอุ้ม
รอ
อุ้มแล้วแล้ว
เดิน
สวย บอดบอดบอด โอเค
เครื่องที่สามกำลังเสร็จเครื่องที่สามกำลังเสร็จ
โอเคโอเค
เรียบร้อยอุ้ยเชี่ยมันเหลือเครื่องเดียวแล้ว
บอดบอดบอด
มันเหลือเครื่องเดียว
เชย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร หูคุณสี่เครื่อง เกินไปหรือเปล่า
เป้าหมายชัดเจนไง ไม่ลูกนี้น่าจะแบบอ้อมที่เดิม
แขวนระเบิดแขวนระเบิดแขวนระเบิด
โอเค สวย อยู่ไหนเพื่อนโอเคไปช่วยกัน
ไอ้เฮียเนี่ยมันใจนี่มันจะทำให้มันไม่รู้ว่ามันทำอะไรแต่ว่าคือมันเหมือนมันน่าจะให้ผมไปแทงหรืออะไรไม่รู้แล้วมันเหมือนว่ามันชี้มาที่กูอ่ะ ไอ้เฮียกวนส้นตีนเลย สรุปคือจะให้แทงจะให้แทงก็วิ่งตรงดิไม่ใช่มึงจะวิ่งม้วนไอ้เหี้ย กวนตีนชิบหายไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรโทษไฟแตกแล้ว โหแต้มแต้มจูกูตันแล้วอะ
โคตรสุด
ลงหลอกฟงหลอกไฟด้วย
อะไร นี่กูลากมันนี่
LT เหรอ
ใช่
ไหวปะนะ
ไหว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 
เอาเปลี่ยนไปกูแทนเอา
เอาสั่งงั้น
อุ้ยตีวืด อะไรน้องอะไรน้องยังก่อนนะน้อง
เฮ้ยเจอผม โอ้ยผมล้ม
เอาทิ้งเหรอ
ล้มล้มล้มโอ้ยวิ่งติดใช่ใช่ใช่
เสาไหนอะ
เสา ไม่ใช่เสาขาวเพื่อนเพื่อนปั่นอยู่เพื่อนปั่นอยู่เพื่อนปั่นอยู่
เห็นกูบอกว่านะ เชียนตีเช็ค เชียร์อะไรกูแล้ว ก็มาดิ อุ้ยห้าเครื่องว่ะเอาว่ะจุกห้าเครื่องสเต็ปจุกห้าเครื่องก็มาแล้ววันนี้ โอ้โห ต้องฉีกบานเล็กแล้วอย่างเงี้ย เอ้าหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นู่น
มีโนวันว่าวะเนี่ย
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีไม่มีวิ่งช้าวิ่งช้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเช็คเช็ค
เข้าตู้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 เอาไม่เข้าตู้อะ
มามา
ไม่เข้าตู้เหรอเอา ช้าไปแล้ว
ไม่เป็นไร มีของเล่นเยอะ
ทัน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 
มีของเล่นเยอะมีของเล่นเยอะมีของเล่นเยอะ
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้
มีของเล่นเยอะแป๊บนึง
อยู่ตู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สวย
ง้างกันหนุ่มง้างกันหนุ่ม เฮ้ยมันโกรธกูมันโกรธกู
โอเค เอามันทิ้งไม่ได้โกรธ
จริงดิ
เอ้ย สวย
อะไรครับหนุ่ม โหวิ่งโซนเดิมด้วย
คนไทยแน่เลยเนี่ย
อีโก้สูงกับเรา เฮ้ยชิบหายแล้วผมล้มว่ะ ล้มบ้านเล็ก
เหรอ
เออ
ไฟฉาย
หันหลังหันหลังหันหลังเฮ้ย เรียบร้อย <laughs> โคตรอย่างปั่น
เอาว่าเป็นกูเทอะไรอย่างไรวะเนี่ย
โคตรอย่างปั่น
เฮ้ย โอ้ยไม่ทันชิบหายอยู่ตรง
เฮ้ย
เพื่อนอยู่ตรงไม้เพื่อน อยู่ตรงไม้ อุ้มแล้ว ไม่ได้โอ้โหห้องวีด้วย
ผมต้องหาเพื่อนอ่ะ
ชิไม่น่าติดเล่นเลยอ่ะน่าจะแบบ โอ้ยติดเล่นมากไป
เพื่อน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 อยู่ด้วยกันไหม
เพื่อน เพื่อนเนี่ยอยู่ <coughs> กลับปะเนี่ยบอกด้วย กลับปะ
ไม่กลับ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 ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
เพื่อนฮิวหน่อยเพื่อน โอเค
แล้วกูพักยังไม่รู้ครับผมหลอน
เอาแล้วใครเปิดประตูน่ะ
เพื่อนมั้ง
โดนไล่อ่ะเพื่อน
เอ้ยอยู่บ้านใหญ่อยู่อยู่บ้านใหญ่อยู่
ทำไมเพื่อนได้เปิดอ่ะเขายังโดนไล่อยู่เลย
สวย
เพื่อนบอกให้แล้วเพื่อนบอกให้แล้ว
ครับ
<laughs> คนน่าเกลียดเลย
ลม เฮ้ยมีไอ้นี่เซตเดอะเบส ไม่เป็นไร เฮ้ย อะไรอ่ะมันคืออะไร <laughs> อ๋อเลขเลื่อน
ขานมาดิขานมาดิ
แป๊บนึงคนขอโคบให้ได้นิดนึงก่อนผมจะได้อุ้มหลุดง่ายผมจะได้ดิ้นหลุดง่าย
เฮ้ย ออกแล้ว <laughs> โอเค
โอเค
เชี่ยมีลงมาอีกสองคนเลยเชี่ยโคตรเกลียนเลย มองบอกกันอ่ะ สวยไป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 รถสี่อยู่น่ะรถสามก็ยังดี สวยรถสี่เอาวะ
ไม่แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ทำไม ไปบ้านเล็ก
เอาวะโคตรอย่างสุด
เอ้า ทำไมไม่ออกประตูอ่ะ
หาท่อหรือเปล่า
ไม่ทันนะเนี่ย
น่าจะหาท่อส่งละ
โอ้ถ้าไม่เจอหลุมคือตายนะ
อืม ทำไมวิ่งขอบแมปวะ
ชิบหายแล้วมึง
เฮ้ยประตูอยู่ข้างหน้า
เปิดเลยเปล่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน อยู่ข้างหน้า
เรียบร้อย มึงไปวิ่งขอบแมปแมเลมเข้าประตูไม่ทัน คนจีนวะ